ต่อไปจะเป็นการสร้างต้นไม้ในแบบที่สองนะคะนักเรียน เริ่มจากนักเรียนเลือกเครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ กดชิปค้างไว้แล้วลากในแนวนอน เสร็จแล้วนักเรียนเลือกส่วนของเส้นตรงนะคะ ไม่ให้เลือกจุดนะ มาที่คำสั่งสร้างจุดกึ่งกลาง นักเรียนจำคำสั่งลัดด้วยนะ จุดกึ่งกลางใช้คำสั่งลัดคือ คอนโทรล เอ็ม นะคะ ต่อไปครูจะใช้คำสั่งลัดนี้ในการสร้างจุดกึ่งกลาง คอนโทรล เอ็ม นะคะ เมื่อนักเรียนสร้างจุดกึ่งกลางได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกนะคะ ที่จุดทั้งสามนะคะ โดยเรียงลำดับจากจุดกึ่งกลาง มาขวาแล้วก็มาซ้าย มาสร้างส่วนโค้งบนวงกลม เมื่อสร้างส่วนโค้งได้แล้ว ให้นักเรียนนำจุดมาวาง เพื่อกำหนดขอบเขตให้ต้นไม้เคลื่อนไหว จุดที่มาวางนะคะ วางบนส่วนโค้งนะคะ ให้อยู่ในส่วนโค้ง ที่สามารถเคลื่อนไหวได้บนส่วนโค้ง จากนั้นนักเรียนเลื่อนจุดทั้งสาม โดยคลิกที่จุดกึ่งกลาง แล้วก็จุดด้านขวา ด้านซ้ายตามนี้นะคะ มาที่เมนูสร้าง ส่วนโค้งบนวงกลม ให้นักเรียนคลิกที่ส่วนโค้งที่เป็นเส้นประ มาที่เมนูแสดงผล แล้วก็ซ่อนส่วนโค้ง ใช้คำสั่งลัดคือ คอนโทรล H คอนโทรล H นะคะ จากนั้นนักเรียนนำเส้นตรงนะคะ มาลากนะคะ โดยให้จุดปลายด้านหนึ่งนะคะ วางบนส่วนโค้ง จุดอีกด้านหนึ่งอยู่บนจุดกึ่งกลาง เมื่อได้ส่วน เมื่อได้ส่วนของเส้นตรงตรงนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนสร้างจุดกึ่งกลางของเส้นตรงตรงนี้นะคะ โดยกด คอนโทรล เอ็ม จากนั้นนะคะ เลือกจุดกึ่งกลางและเส้นตรง มาที่เมนูการสร้างเส้นตั้งฉาก แล้วนักเรียนก็เอาจุดมาวางที่เส้นตั้งฉากที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ จากนั้นเลือกจุดตามนี้นะคะ นักเรียน มาที่เมนูสร้างส่วนโค้งผ่านจุดสามจุด ตรงนี้จะเป็นการสร้างใบนะคะ เมื่อสร้างได้แล้วนะคะ นักเรียนก็กดซ่อนโดยกด คอนโทรล H อ่า คลิกที่ส่วนโค้งมาที่เมนูสร้าง บริเวณภายในส่วนโค้งเลือกเซกเมนต์ของส่วนโค้ง เปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียว ดับเบิลคลิกเส้นนี้นะคะ แล้วก็เลือกเมนูการแปลงนะคะ สะท้อน เปลี่ยนสีนะคะ โดยให้สีเข้มขึ้นนะคะ ถ้ายังเข้มไม่พอนักเรียนก็สามารถปรับได้นะคะ ตกลง นักเรียนซ่อนส่วนโค้งตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ คอนโทรล H นะคะ สร้างลำต้น ลำต้นนักเรียนก็สามารถคลิกขวาส่วนที่เป็นเส้นตรงนะคะ มาที่สีเลือกสีที่เป็นคล้ายๆกับต้นไม้นะคะ สีน้ำสีน้ำตาลนะคะซ่อนส่วนเส้นตรงตรงนี้นะคะ คอนโทรล เอช นะคะ คลิกจุดทั้งสามเรียงตามลำดับตามนี้นะคะ มาที่เมนูการแปลง ทำซ้ำ เลือกจุดตามนี้นะคะนักเรียน โครงสร้างเพิ่มการส่งใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็คลิกทำซ้ำนะคะซ่อนจุดสองจุดนี้ไว้นะคะ จุดไหนที่ไม่เกี่ยวก็ซ่อนไว้จริงๆควรซ่อนไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ นักเรียนลองมาคลิกเลือกจุดดูนะคะ แล้วนักเรียนก็มาคลิกที่จุดนี้นะคะ มาที่เมนูแก้ไขปุ่มแสดงการทำงานการเคลื่อนไหว เลือกความเร็วนะคะปานกลางหรือเร็วหรือช้าก็ได้นะคะ ไปทั้งสองทิศทาง มาคลิกเลือกจุดนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามจินตนาการเลยนะคะ